คลองบ้านใหม่อันนี้ก็วัดนาวงนะ วัดนาวง เราจะเดินทางกลับไปดอนเมือง อันนี้ก็ขายรถบวกวินอีกแล้วขายรถพร้อมวินเลยนะ 159,000 บาทโอ้โห แสดงว่า รายได้ไม่ไหวแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือนาวงเอา คุณจะเจอ ไม่เป็นไร ขายวินกันแสดงว่า นะฮะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเดี๋ยววันนี้ตอนขานี้นาวงประชาพัฒนาซอย 10นะ อย่างว่า รายได้ไม่ไหวแล้ว มันก็ต้องประกาศขายกันนะ ก็อย่างว่าแหละตอนกลางวันเนี่ยไม่มีคนเลยเห็นไหม ขากลับก็มีผมอยู่คนเดียวเงี้ยจะพอ อย่าว่าแต่ค่าน้ำมันเลย คนขับก็ต้องกินก็ต้องใช้เนาะปากท้องก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปบายน้ำมนต์หมูเนื้อชามละ15 บาทเอ้า อยู่นี่เอง นาวงประชาพัฒนาซอย 8ก็นะ ไหนจะค่ากินค่าอยู่ ค่าใช้จ่าย รายวันอีกเนาะ ไหนจะค่าบำรุงรักษารถ ค่าเชื้อเพลิงค่าโอ้ คงจะไม่ไหวจริงเลยเขาถึงประกาศขายนี่ขึ้นขามา เสรีคาซ่านาวงประชาพัฒนา 6ขามาก็เจอ คันนั้นคันที่เราขึ้นมาก็ประกาศขายคันขากลับก็ประกาศขาย โอ้ นี่ก็ บริเวณตรงนี้นะฮะตรงหมู่บ้านจิตเจริญ 4นี่เสรีรายะ 2เนี่ยตรงที่เรามากินวันนั้นอ่ะตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่แบบว่ามีร้านค้าขายเยอะที่สุดก็คือ มันเป็นอาคารพาณิชย์ที่เขาเมื่อก่อนเขาน่าจะสร้างแล้วก็ เปิดให้คนเข้ามาซื้อจับจองซื้อนะมันก็เลยเป็นชุมชนขนาดใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เป็น แหล่งกินแหล่งค้าของคนละซีเจนะ เมี่ยงปลาเผาก็มีเห็นไหม ร้านนี้ ร้านค้าเยอะกว่า ร้านค้าเยอะกว่าเนี่ยฮะ รถก็ไป อย่างนี้นะฮะ ผมเย็นตาโฟลูกชิ้นปลาก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้มยำตาโฟต้มยำ ที่ด้านขวามือ ร้านค้าเยอะมากเลยเลือกกินได้เลยเนี่ย ร้านนี้ แหนมเนืองสองแซ่บซอย19เอ้า ก็อยู่ถัดจากซอยก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำวันก่อนเนี่ยก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำอยู่ซอย17ตรงเนี้ย โอ้ หามาแล้วดูไม่ทันเนี่ย วันหลังต้องมาลงแถวซอย17 19นี่มีของกินเพียบเลย เปลี่ยนร้านใหม่บ้าง ต้อยอาหารตามสั่งสุกี้ราดหน้าผัดซีอิ๊ว เห็นไหม ที่หมอเนี่ยวันก่อนเรากินก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำครับอยู่ตรงนี้ปากซอย17ตรงนี้นาวงประชาพัฒนาเนี่ยเอาละ ผมจะไม่สาธยายบรรยายอะไรมากละ เหมือนกับท้องฟ้าครึ้มๆฝนจะตกแล้วตอนนี้จาก2เลนจะกลายเป็น4เลนแล้วนะ ตอนเย็นนั้นนี่น่าจะขายตอนเย็นหรือขายตอนเช้าก็ไม่ทราบนะ น่าจะเป็น นาวงประชาพัฒนา ซอย2วัดคลองบ้านใหม่เนี่ยฮะถนนเทิดราชันนะ4 เลนอ้าว ใจเย็นพี่ โอเค วิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองฝั่งข้าม ตรงนี้เองนะครับ ฝั่งนี้ก็ถนนสงประภา นะวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองอยู่ถนนสงประภาอยู่ฝั่งโน้นนะ อันนี้ก็สงประภาซอย30นะครับ เห็นอยู่เมื่อกี้ โอ้ สงประภาซอย28นะ ก็ ถ้าข้ามไปฝั่งโน้นไปเทคนิคดอนเมืองก็น่าจะไปประมาณสัก1 กิโลเมตรนะ ซอย24ลาบจ่าโอม เช้าอาทิตย์ สงประภา22เดี๋ยวฝั่งโน้น หมู่บ้านบุญอนันต์โอ้โหตลาดสดบุญอนันต์นะ ลาบจ่าโอมอยู่ ฝั่งตรงข้ามตลาดสดบุญอนันต์นะเยื้องๆกันนะ ถ้าถึงตลาดสดบุญอนันต์ก็นี่แหละ เอาละซอย18ก็ละตรงนี้ นี่ซอย16นะฮะ ก็บอกว่ามีร้านข้าวขาหมูอยู่แถวนี้แต่ว่าเขาเปิดตอนเช้านะถึงตอนบ่ายๆตอนนี้น่าจะปิดแล้วล่ะ เนี่ยฝั่งตรงข้ามเป็นโรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา ก๋วยเตี๋ยวเนื้อราชวัตรเฮ้อ ข้าวขาหมูอร่อยก๋วยจั๊บนี่ไงร้านนี้ไงนี่แปะตีโภชนา ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์เลยนะอยู่ซอย14กับ16กันนะ เพราะว่าข้างหน้าเป็นซอย14อยู่ใกล้ๆซอย16กันนะ โอ้เสงเย็นตาโฟข้าวต้มปลา เอาละ ย่านนี้มีของกินเยอะนะย่านนี้มีของกินเยอะก็ล่ะ ย่านนี้มีของกินเยอะเลยฝั่งตรงข้ามเนี่ยอร่อยอย่างเปิดเผยแอบแซ่บ แอบแซ่บอร่อยอย่างเปิดเผยแอบแซ่บ ก็ ถ้ามาฝั่งโน้นก็ต้อง รถมาฝั่งโน้นก็นะ ฝั่งนี้ก็ซอย ฝั่งนี้จะร้านเยอะกว่า อ้าวจอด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 เบรกเบรกเบรกเร็ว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  <laughs> รถไม่ยืนออกโบกรถไม่เห็น อยู่ข้างในรถไม่เห็น ดีนะรถเหลือบเห็นจอดทัน อุดมลาบนัว ซอย10สมภาซอย10ข้าวต้มปลา164นะข้าวแห้งข้าวกะเพราโอ้โห โอ้ ถ้ามาจากดอนเมืองก็ไกลอยู่นะเดินไม่ไหว <laughs> ไกลเลยนะโน่นดอนเมืองสนามบินดอนเมืองอยู่โน่น ก๋วยเตี๋ยวเรือพอไปที่โบอิ้ง เอามันก็ไป ข้าวต้มเจ๊บัว ซอย8ฝั่งตรงข้ามเป็นโรงเรียนศรีกัน ศรีกันสคูลฝั่งตรงข้ามนะฮะ อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนศรีกัน ศรีกันวัฒนานันท์อุปถัมภ์ โรงเรียนศรีกันหรือว่าโรงเรียนวัฒนานันท์อุปถัมภ์ แหลมทองนี่สิ ซอย6ย่านนี้เริ่มจะอยู่ใกล้สนามบินโจ๊กสามย่าน เซ็งซิบี เสบียงทิพย์โอ้โห ตอนนี้เป็นแหล่งกินแล้วก็แหล่งที่พักด้วยนะบางทีคนมาขึ้นเครื่องที่สนามบินดอนเมืองก็ เตี๋ยวหม้อไฟแหลมทอง ก็บางทีบางคนเขาก็ เดินทางออกก็พักโรงแรมแถวนี้นะ มันมีพวกโฮสเทลอยู่ ก็ จากนี้ไปสนามบินดอนเมืองก็ไม่ไกล JW คอนโด ถนนสรณคม นี่ตรงนี้แหล่งตรงนี้เป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยอะ สรณคมเนี่ย อันนี้ก็ใกล้จะถึง ตลาดวัฒนานันท์นะ โสภาซอย2ข้ามคลองตรงนี้ คลองเปรมประชากรตรงนี้ไปก็เลี้ยวซ้ายแล้วเพราะว่าเลี้ยวขวาไม่ได้เป็นวันวีเขาจะต้องไปยูเทิร์นกลับรถไปฝั่งโน้น เดี๋ยวเราจะลงตรงนี้แหละ ฝั่งนี้เป็นวัดดอนเมือง อ๋ออันนี้ไปวัดไผ่เขียว เดี๋ยวเราจะลงตรงนี้ฮะ ต้มเลือดหมูตีกสบ โอ้มีวินอยู่หน้าปากซอยอยู่ไม่ต้องห่วง ฝั่งโน้นก็มีวินเหมือนกัน เดี๋ยว นี่ ลงตรงนี้แหละ ฝั่งตรงข้ามเป็นสนามบินดอนเมืองอ่ะ ตรงหัวมุมตรงนู้นเป็นวัดดอนเมือง รถสองแถวจะไปนี่มันวันเวแล้วเขาก็จะไปยูเทิร์น ตรงข้างหน้าแล้วก็ไปฝั่งโน้น ก็เลียบ กับ ถนนวิภาวดีรังสิตอันนี้ โอ้สายที่ไปสิริสุขจะไม่เลี้ยวซ้ายเข้าไปจะไม่เลี้ยวซ้ายเข้าไปหรือว่ายังไง เดี๋ยวเราหา ยำปูม้าสดจัดหนัก นครินทร์ส้มตำสาขาดอนเมือง ตำโคราชตำปูอ้าวยำแม่พลอยกะหรี่ปั๊บ เดี๋ยวนะ ผัดไทยหอยทอด สุกี้ ก๋วยเตี๋ยวเรือมาดามแซ่บเอาลองดูก่อน ลอง ซุปหอมมาดามแซ่บ โอ้มีหลายอย่างมีข้าวผัดปูด้วยผัดไทยหอยทอดสุกี้ผัดไทยหอยทอดสุกี้ มาดามแซ่บอ๋อ นี่ เอาก๋วยเตี๋ยวเรือดีกว่า ก๋วยเตี๋ยวเรือครับ เส้นเล็ก เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวเรือ เนื้อ โอ้ หมูหมักกระเทียมพริกไทยเป็นร้านเดียวกันนะ ร้านเดียวกันโอเค กินกินกิน ชาชักมาดามแซ่บโอเค มาดามแซ่บ ใส่ พริก นิดหน่อย โอ้ใส่เยอะ โอเลี้ยง โรยก่อน